สวัสดีครับ สมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวครับ งวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาว จับคู่เด่น4ตัว3ตัว2ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลาก หวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวหวยลาวออก 6608 ครับ 6608 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 608 ครับ 608 เลขท้าย 2 ตัวบนออก 08 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 66 ครับ 66 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักพัน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ งวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ จากการสรุปเลขเด่นตามสูตรครับสูตรคำนวณผมได้นำเลข รางวัลงวดล่าสุดครับคือ 6608 ครับ หลักพันคือเลข 6 ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันครับ หลักร้อยคือเลข 6 นะครับผมได้นำหลักร้อยนะครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลักสิบคือเลข 0ผมก็นำเลข 0 มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับและหลักหน่วยคือเลข 8 ครับ ผมนำเลข 8 ครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยเลยครับ จากการสรุปเลขเด่นในสูตรคำนวณครับ หลักพันนำเลข 6 มาคำนวณเลขเด่นนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่ 4 ตัวครับ ประจำหลักพันครับ 4 ตัวมีเลข 2 เลข 7 เลข 8 เลข 0 ครับ 2 7 8 0 เป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับ หลักร้อยครับคือเลข 6 นะครับผมก็นำเลข 6 มาคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักร้อยนะครับได้เลขเด่น 4 ตัวนะครับมีเลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 0 ครับ 5 6 8 0 เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก10ครับคือเลข0ครับ เลข0ผมนำเลข0นะครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10นะครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวเช่นเดียวกันครับมีเลข1เลข4เลข5เลข6ครับ1 4 5 6เป็นเลขเด่น ประจำหลัก10ครับและหลักหน่วยนะครับ คือเลข8ครับผมได้นำเลข8มาคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักหน่วยครับได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวนะครับเลขเด่นประจำหลักหน่วย4ตัวก็มีเลข5เลข7เลข9เลข0ครับ5790เป็นเลขเด่น ประจำหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณได้นะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยงวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ1 4 5 6ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ5 7 9 0ครับจะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ จะได้1 5 1 7 1 9 1 0ครับ4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้4 5 4 7 4 9 4 0ครับ5วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวนะครับ จะได้5 5 5 7 5 9 5 0ครับ6วาง หลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้6 5 6 7 6 9 6 0ครับ ทั้งหมดเลขในกลุ่มนี้16ชุดนะครับ16ตัวนี้กันครับ16ชุดนี้กันนะครับ ใน16ชุดนี้ชุดไหนเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับสมาชิกท่านใดที่ มีแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นนะครับนำมาเทียบมาชนครับเพื่อหาเลขเด่น หลัก10และหลักหน่วยชนนะครับท่านจะได้ตัวเด่นตามที่ถูกใจท่านครับเมื่อเทียบชนนะครับจะ ใน16ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นในตำแหน่งเลข หลัก10นะครับหลัก10ผมเน้นไปที่2ตัวครับจาก4ตัวมี1มี4มี5มี6ครับ เน้นไปที่เลข5กับเลข6นะครับวางในตำแหน่งหลัก10ครับส่วนหลักหน่วยครับมี4ตัวครับ5 7 9 0ครับ เน้นไปที่เลข5เลข9กับเลข0นะครับ5 9 0ครับ3ตัวครับมาส่วนชุดเด่นนะครับที่สรุปได้ครับ สรุปชุดเด่นได้4ชุดนะครับชุดเด่นเลขท้าย2ตัว บนหวยลาวครับมี59 65 69 60ครับ59 65 69และ60 4ชุดนะครับเป็นชุดเด่น2ตัวบนหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่22 กุมภาพันธ์ 2564ครับส่วนชุด หลักร้อยส่วนหลักร้อยครับชุด3ตัวนะครับผมดึงหลักร้อยมาอยู่ที่นะครับ หลักร้อยมีด้วยกันนะครับ4ตัวครับ5680ครับ5680ตำแหน่งหลักร้อยครับผมเน้นไปที่เลข5กับเลข8นะครับ ผมดึง5กับ8มาวางตำแหน่งหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ59 65 69 60ครับจะได้ชุด3ตัวบนครับ5กับ8วางหลักร้อยนะครับ5กับแบ่งว่า5กับ8วางตำแหน่งหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่นนะครับ4ชุดจะได้ชุด3ตัวบนดังนี้ครับ5วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น4ชุดนะครับจะได้5 5 9 5 6 5 5 6 9 5 6 0ครับ8วางหลักร้อยครับจะได้8 5 9 8 6 5 8 6 9 8 6 0ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับ8ชุดครับ ชุด3ตัวบนชุดตรงตรง8ชุดก็มาลุ้นกันว่าใน8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุด4ตัวครับชุด4ตัวผมดึงหลักพันครับ หลักพันทั้งหมดนะครับในตำแหน่ง เลขหลักพันนะครับในตำแหน่งหลักพัน หลักพันมีด้วยกันนะครับ4ตัวครับ2780ครับ2780ผมดึงเลข8ตัวเดียวครับเน้นไปที่เลข8ตัวเดียวนะครับวางตำแหน่งหลักพันจับคู่กับชุดเด่น3ตัวบนครับ3ตัวบนจะได้ชุด4ตัวครับชุด4ตัวบนครับ มาดูเลข8วางตำแหน่งหลักพันครับผมดึงเลขเด่นมาอยู่ที่2ชุดนะครับ8ก็ดึง5 5 6 9และ5 6 0มาใส่เลยครับจะได้8 5 6 9 8 5 6 0ครับ แล้วก็8วางหลักพันครับ8วางหลักพันดึง8 6 9 8 6 0มาใส่ครับจะได้8 8 6 9 8 8 6 0ครับทั้งหมด4ชุดครับชุด4ตัวหวยลาวครับ8 5 6 9 8 5 6 0 8 8 6 9 8 8 6 0 4ชุดครับใน4ชุดนี้ชุดไหนเด่นที่สุดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับส่วนชุด2ตัวล่างหวยลาวครับ ชุด2ตัวล่างครับผมสรุปไว้อยู่ที่4ชุดครับมี75 78ครับ แล้วก็85 88ครับ75 78 85 88นะครับใน4ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดก็มาลองลุ้นกันนะครับว่า เลขท้าย2ตัวล่างจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากการสรุปเลขสูตรครับจับคู่ชุด2ตัว3ตัวและ4ตัว บนและ2ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับส่วนชุดฟันธงครับจากทั้งหมดที่ผมสรุปเลขเด่นครับผมมาฟันธงให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับ ในชุดฟันธง4ตัวครับในชุด4ตัวนี้ทั้งหมดมีด้วยกัน4ชุดนะครับ4ชุด 4ชุดนี้ครับผมก็จะเน้นไปที่ชุดเดียวครับชุดเด่นครับเน้นไปที่8560ครับ 8560 ส่วนชุดรองมาที่ 8569 ครับ 8560 และ 8569 เป็นชุดเด่นและชุดรองชุด 4 ตัวหวยลาวครับ ส่วนชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่ 560 ครับเน้นไปที่ 560 นะครับชุดรองเน้นไปที่ 569 ครับ จะเป็น 560 หรือจะเป็น 569 ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือเลขเด่น 3 ตัวบนครับส่วนชุด 2 ตัวบนครับชุด 2 ตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่ 60 ครับชุดรองเน้นไปที่ 69 ครับจะเป็น 60 หรือจะเป็น 69 ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือหวยลาวเลขเด่น 2 ตัวบนครับส่วนชุด 2 ตัวล่างครับชุด 2 ตัวล่างนะครับจากทั้งหมด 4 ชุดครับ 75 78 85 และ 88 ครับผมสรุปเน้นมาที่นะครับ ชุดเด่นคือ 85 ครับชุดรองมาที่ 88 ครับจะเป็น 85 หรือจะเป็น 88 นี่คือเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวงวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับสมาชิกทุกท่านที่คนที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับนี่เป็นเพียงข้อมูลแนวทางข้อมูลหนึ่งเท่านั้นครับที่ผมได้คำนวณตามเลขสถิตินะที่เคยออกที่เคยเข้านะครับผมก็คำนวณย้อนหลังเลขตามเลขทางเดินนะครับจะเดินตามสูตรเดิมหรือไม่ทุกท่านก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าหวยลาว ในงวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ก็ลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล หวยลาว ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูล สูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ